นะพังไป ผมก็คิดว่า เมื่อวัดทำกำแพงเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันพัง เราก็ในฐานะผู้ริเริ่มที่ไปช่วยทำตรงนั้นเนี่ยก็อยากจะริเริ่มในการที่จะไปซ่อมให้มัน
ทำให้มันดีขึ้น
ให้ทำให้ดีขึ้นสิ่งของที่เรามีอยู่เนี่ยก็เอามาเหมือนกับบริจาค
มาบอกบุญ
ไอ้ชิ้นละพันหนึ่งเหมือนบริจาคมันให้ฟรีเลยนะเนี่ย
บริจาค ให้บอกบุญให้วัด
บอกบุญให้วัดเพราะฉะนั้นท่านที่ทำบุญเนี่ยทุกบาทเนี่ยผมก็จะโอนให้วัด เพื่อเป็นฐาน นะเป็นทุน
ต้นบุญ
เป็น
เป็นกองบุญต้น
เป็นกองทุน เพื่อนำไปสู่การซ่อมและขาดเหลือเนี่ยเดี๋ยวผมก็บอกลูกพี่ผม <laughs> คือสองด็อกเตอร์เนี่ยท่านก็ต้องช่วยอยู่แล้วแต่ผมก็ต้องออกแรงหน่อยนะฮะก็ไม่ทราบวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ นะครับเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็ถือว่าวันนี้ ทั้งหมดที่ได้ที่เป็น ได้จากการทำบุญร่วมบุญในวันนี้เนี่ยก็ จะส่งมาให้วัดทั้งหมดนะครับ